นี่นะคะก็คือเต๋าจะต้องไปลงลูกรังแล้วก็จะไปลงป้ายของโครงการแรกนะคะ แล้วก็ไปส่งมอบงานกันที่บ้านสาวแหนะคะ แล้วเจอกันเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูคลิปที่2นะคะ ในการทำงาน
นี่นะคะก็เดี๋ยวจะมาส่งมอบงานก่อนแล้วก็ค่อยไปที่หน้างานนะคะ ไปส่งมอบงานกัน
ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งมอบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โครงการหนึ่ง กำลังจะ ออกจากอบต.สาวแหนะคะ เพื่อที่จะไป ตรงถนนโครงการหนึ่งนะคะที่เราทำเสร็จแล้วที่เราส่งมอบงานนี่แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูเขาลงลูกรังก่อน แล้วก็ ใส่เขาเรียกอะไรนะหยอดยางมะตอยอ่ะ ตามเส้นๆนะคะนั่นแหละ ก็จะไปดูก่อนว่า เรียบร้อยดีไหม เพราะว่าพอเราส่งมอบงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวทางคณะกรรมการอ่ะเขาจะไปตรวจสอบงานว่า ตามมาตรฐานไหมเป็นครบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะต้องไปดูก่อนนะคะ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู โครงการที่2กับที่3นะคะ ว่าเสร็จอย่าง เพราะว่าคลิปที่แล้วเต๋า ลงไปคือกำลังจะเหมือนกำลังจะทำอะค่ะเพิ่งเคลียร์หน้าดินอะไรเสร็จ แต่คลิปนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือ ใช้เวลาทำ4วัน187เมตร โครงการหนึ่ง157เมตร อีกโครงการหนึ่ง30เมตรนะคะ คือมันเป็น2โครงการต่อกัน ลูกรัง ค่ะ ตอนนี้ลูกรังเราก็มาแล้วนะคะ คือเต๋าสั่งไปทั้งหมด10รถ เพราะว่า เราจะต้องใส่ทั้งหมด3โครงการค่ะ พอดีว่ามันเสร็จไล่เลี่ยกัน เราก็เลย ทำ สั่งมาทีเดียวเลย ก็คืออาจจะโดนเส้นละไม่กี่รถหรอกนั่นแหละ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เพราะว่าเราจะต้องทำให้มันเรียบร้อยก่อนที่คณะกรรมการเขาจะมาตรวจนะคะ วันนี้ก็จะมาดู ส่งมอบงานเสร็จ อันนี้ก็คือจะมาดูว่าเขาลงป้ายโครงการเรียบร้อยหรือยังนะคะ แล้วก็ สั่งลูกรังมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้เขาลงตาม ลายทางแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เพื่อไม่ให้ปูนที่เราเทมันแตกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมแล้วให้คนที่สามารถใช้ถนนอ่ะ เขาลงง่ายขึ้นง่ายค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปดู นี่นะคะ วิธีหยอดยางมะตอย เราจะหยอดยางสีดำก่อน แล้วก็เอาทรายใส่เพื่อให้มันติดนะ
จัดไปค่ะ ร้อนก็ร้อน ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้ก็ถึงโครงการที่ 2 กับที่ 3 ที่ทำแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่หยอดยางมะตอยแล้วก็ลงหินลูกรังนะคะ เดี๋ยวพาขับรถเข้าไปดู ค่ะ ตอนนี้ก็มาสั่งทำป้ายที่หนองฮีนะคะ ก็คือป้ายโครงการนี้แหละ เป็นไวนิล นี่แบบนั้นเลย นี่นะคะ แบบนี้ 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 แบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็คือมาสั่งทำ2โครงการ ทำไปแล้วโครงการหนึ่งนะคะ ก็มาสั่งเพิ่มอีก2โครงการนะคะ น่าจะประมาณ2วันน่าจะได้แล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เต่าถึงตำบลสาวแหแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวเต่าจะไปเช็คถนนเส้นแรกก่อนนะคะ ว่าเขาติดป้ายเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วก็ลงลูกรังเรียบร้อยหรือเปล่า เพราะว่าคลิปที่แล้วน่ะเต๋าลงไปแล้วว่ามาลงลูกรังแล้วก็หยอดยางมะตอย แต่ทีเนี้ยเต๋าไม่ได้อยู่จนเขาเสร็จงาน เพราะว่างานตัวนั้นน่ะเต๋าเหมา ซึ่งให้เขาจัดการกันเอง เราจะไม่เข้าไปยุ่ง เราแค่เช็คความเรียบร้อยเฉยๆนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาดูความเรียบร้อยว่าเขาอะทำเรียบร้อยหรือเปล่า เพราะว่าเส้นนี้เต่าส่งมอบงานไปแล้วเรียบร้อยแล้วพอเส้นนี้เสร็จแล้วเต่าก็ค่อยไปดูเส้นที่2กับที่3นะคะ เพราะว่าวันนี้เต่าจะมาหยอดยางมะตอยของเส้นที่2กับที่3นะคะ ซึ่งเรามาหยอดเองเรามากับพ่อเพราะว่ามันแค่นิดเดียวเองทำเองได้ไม่ต้องจ้าง เพราะว่ามันก็จะประหยัดงบเราไปอีก เพราะว่าถ้าเราจ้างเขาอ่ะมันนิดเดียวแล้วก็วันหนึ่งอ่ะมันก็แบบเป็นพันอ่ะ เราก็เลยแบบว่าไม่จ้างดีกว่าอะไรอ่ะทำไมป้ายยังไม่ลง ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะเนี่ยค่ะ ก็มาดูถนนเส้นแรกนะคะ ที่
เราให้ลงลูกรังแล้วก็หยอดยางมะตอยนะคะ ตอนคลิปที่แล้ว แต่ทีเนี้ยวันนี้เต๋าก็จะมาเช็คความเรียบร้อยว่า มันเสร็จหรือยัง เพราะว่าเส้นนี้เต๋าเหมา เต๋าไม่ได้จ้างรายวัน เราก็ต้องมาเช็คความเรียบร้อยว่าเขาทำให้เรา ตามได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ ค่ะก็คือ มาดูแล้วนะคะ ก็ลูกรังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่ป้าย ซึ่งเราจะต้องไปบอกเขาเพราะว่านี่บอกไปตั้งแต่วันที่สั่งลูกรังมาลงแล้วว่าให้ติดให้เรียบร้อย แต่เราไม่ได้อยู่จนเสร็จไง เราคิดว่าเราเหมาไง ยังไม่ได้ติดป้ายเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะต้องรีบไปคุยกลับไปคุยแล้ว แต่ เดี๋ยวเต๋าจะไปเส้นถนนเส้นที่2กับที่3ก่อนนะคะ ก็คือพ่อรออยู่ตรงนู้น เพราะว่าเราจะไปหยอดยางมะตอยกันก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงถนนโครงการที่2กับที่3ของเราแล้วนะคะ ก็พ่อรออยู่แล้ว ก็คือตอนนี้มันก็ ลูกรังเรามาลงให้เราแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง นี่นะคะก็ มาดูถนนโครงการที่2กันนะคะ อันนี้พ่อหยอดไปแล้ว นิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาหยอดอีก แต่ถนนเส้นนี้เราจะใส่น้อยมากอ่ะเพราะว่ามันไหลทางมันจะ แค่นิดเดียวเอง เนี่ย ไหลทางแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะ